ข้อ 4 เด็กๆ ตรงนี้แก้นิดนึงนะครับ ตรงนี้ ไม่ใช่กำลังสองซ้อนกันนะน้อง มันจะเป็น EC นะครับ ตรงนี้แล้วก็ขีดเป็นเส้นด้านบนนะครับ แล้วก็ยกกำลังสอง โอเคนะอ่านโจทย์เด็กๆการ์ตูนโชคเสี่ยวป้อครับ ข้อ 4 ครับเขาบอกว่ากำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยม A เป็นรูปสามเหลี่ยมครับ แล้วบอกว่า AD เนาะ AD คือตรงนี้นะ ตั้งฉากกับ BC ครับ ตรงนี้ตั้งฉากน้องเขียนไว้ครับ ตรงนี้ตั้งฉากอุ๊ย ทำไมวาดในรูปไม่ตั้งฉากเลยเนาะ AB ตั้งฉากกับ BC นะครับสองตัวนี้ตั้งฉากกัน แล้วบอกว่าและ E ครับเป็นจุดบน AD E คือตรงนี้จุดบน AD ครับ โดยที่เขาบอกว่า AB ครับยาวเท่ากับ 10 รูท 2 หน่วย ตรงนี้ครับน้อง AB ชืบยาวเท่าไหร่การ์ตูน 10 รูท 2 แล้วบอกว่า AC น้องยาว 12 หน่วย เขียนไว้ตรงนี้ 12 หน่วย แล้วโจทย์ถามครับว่า BE ลบ EC ยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่ เด็กๆข้อนี้ อย่างแรกนะครับ น้องเห็นไหม เห็นอะไรครับพี่สามเหลี่ยมมุมฉาก จริงๆอ่ะมันจะเป็นแบบ คือโจทย์แนวโจทย์เรื่องพีทาโกรัสอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้ตลอดเลยก็คือว่ามันจะมีคำว่าสามเหลี่ยมมุมฉาก หรือด้านตรงข้ามมุมฉากอะไรพวกเนี้ย คือน้องจะเห็นแบบมันจะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไร hint นิดนึงอ่ะก็คือจะเป็นแบบ เป็น keyword หรือว่าเป็นร่องรอยอะไรบางอย่าง ให้เรารู้ว่าข้อเนี้ยควรจะใช้เรื่องพีทาโกรัส ทันไหมอย่างเช่นข้อนี้น้องเจนเขาว่าตั้งฉาก ทันไหมครับ นี่ ตั้งฉากปุ๊บพอพี่เห็นเขาว่าตั้งฉากปุ๊บพี่แกะต่อเลยน้อง ตรงนี้นะ ด้านที่เราต้องการหาครับก็คือ BE ใช่ไหมยกกำลังสองลบกับ EC ยกกำลังสองตรงนี้ ซึ่งตรงนี้พี่ว่าชื่อมันเรียกยากไป พี่ขอเปลี่ยนชื่อได้ไหม BE พี่เรียกง่ายๆน้องว่าเป็นด้าน x ตรงนี้นะสีเขียวตรงนี้เรียกว่ายาว x ส่วน EC ครับเรียกว่าด้าน y ดังนั้นข้อนี้ครับสิ่งที่โจทย์ถามมันคือ x กำลังสองลบ y ยกกำลังสองอ่ะแก้นิดนึงนะ จริงๆไม่แก้เราก็แค่เติมนะครับ แล้วมาดูครับข้อนี้คิดยังไงดีพี่ เด็กๆมองงี้แล้วกัน พี่มองเป็นรูป สามเหลี่ยมมุมฉากได้สี่รูปถูกไหม ก็คืออย่างแรกน้องแบ่งตรงนี้ก่อน รูปแรกครับจะเป็นรูปตรงนี้ สามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ รูปที่หนึ่งรูปเล็กโชค ต่อไปครับรูปที่สองน้องโชค จะมองเป็นตรงนี้ครับ เนี่ย ตรงนี้เป็นรูปที่สอง คือหมดแล้วซีกซ้ายนะครับหมดแล้วจะมีสองรูปแล้วต่อไปครับไปดูที่ซีกขวาการ์ตูน ซีกขวารูปเล็กตรงนี้แล้วก็จะมีซีกขวารูปใหญ่ตรงนี้ สิริรวมครับก็จะมีสี่รูปทันพี่ไหมทันนะครับดังนั้นตรงนี้ครับเราก็จะสร้างสมการพีทาโกรัสออกมาได้สี่สมการ โดยที่ตรงนี้กำหนด ควรไหมเนี่ยอ่ะ สร้างเลยแล้วกันนะครับมาดูนะครับ ตรงนี้พี่มองรูปเล็กตรงนี้นะครับ เป็นรูปที่1ตรงนี้รูปที่2อันนี้รูปที่3นะครับ ตรงนี้รูปที่4ค่อยๆนะครับ เด็กๆตรงนี้รูปที่1ครับ รูปนี้นะชึบ มันก็จะกลายเป็นนะครับ ใช้พีทาโกรัสครับ มันจะกลายเป็น x กำลังสอง มีค่าเท่ากับด้านประกอบมุมฉากครับ ยกกำลังสองแล้วบวกกันก็คือเป็น BD ยกกำลังสองบวก ED ยกกำลังสอง อันนี้ให้เป็นสมการที่1ตรงนี้การ์ตูนทันพี่ไหมครับ การ์ตูนทันไหม
ค่ะ
ทันนะ แล้วทีนี้ทำเหมือนเดิมอีก3รูปครับ โชคครับ มาดูช่วยพี่หน่อยรูปที่2รูปที่2ด้านตรงข้ามมุมฉากมันคือ10 รูท 2ใช่ไหมน้องโชค ใช่ไหมครับ โชค เนี่ย ตรงเนี้ย รูปใหญ่เว้ย10 รูท 2นะครับ ตรงข้ามมุมฉาก
ใช่ใช่ ใช่
ใช่นะครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก ยกกำลังสอง โชคพี่ถามหน่อย พีทาโกรัสเคยเรียนมายังน้อง
เคยครับ
เคยแล้วเนาะ โอเค แสดงว่าตรงนี้พี่ก็เร็วได้นะครับ สูตรก็ง่ายๆ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นะครับ ตรงนี้ด้านตรงข้ามมุมฉาก ส่วนด้านประกอบมุมฉากครับจะมี BD กับ AD เนาะ เขียนเลยครับ มันจะกลายเป็น BD ยกกำลังสองบวก AD ยกกำลังสอง อันนี้ให้เป็นสมการที่2ต่อไปครับ สมการที่3รูปเล็กของซีกขวาเนาะ ชึบ เขียนเลยนะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากครับ มันคือ y ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับ CD ยกกำลังสอง บวกอยู่กับ ตรงนี้นะครับ ED ยกกำลังสอง อันนี้ให้เป็นสมการที่เท่าไหร่ดีน้อง สมการที่3ครับ และสุดท้ายครับ รูปสามเหลี่ยมรูปที่4ครับ คือรูปใหญ่ของซีกขวา เสี่ยวป้อครับ ตรงนี้ด้านตรงข้ามมุมฉากครับ มันจะกลายเป็น 12 ยกกำลังสอง มีค่าเท่ากับตรงนี้ CD นะน้อง CD ยกกำลังสองบวกอยู่กับ AD ยกกำลังสองครับ อันนี้เป็นสมการที่4น้องป้อทันพี่ไหมครับ ทันนะ ทันไหมป้อฮัลโหลครับ
อ่าครับ
ทันนะครับ แล้วทีนี้เด็กๆ เสี่ยวป้อการ์ตูนน้องโชค สิ่งที่โจทย์มันถามคืออะไร มันถามมา x กำลังสองลบ y กำลังสองใช่ไหม แล้วน้องเล็งไปสิ x กำลังสองอยู่ไหน อยู่ในสมการที่1 y กำลังสองอยู่ไหน อยู่ในสมการที่3วิธีการง่ายๆ มึงก็สมการที่1กับ3ทำไมครับ ลบกันนะครับ น้องก็เขียนเลยตรงนี้ สมการที่1ลบกับสมการที่3บางคนบอกพี่พูดคำหยาบนะเด็กบางทีพี่พูดนะครับ ให้มันเป็นอรรถรสนิดนึง แบบว่าเป็นพี่น้องกันอะไรเงี้ยก็คุยกันแบบปกติน้องไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ อาจจะมีแบบ พูดมาอะไรเงี้ยก็คือบางที ให้มันมี การแบบว่าการช็อกบ้างอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะ เอามาเขียนนะครับ ตรงนี้สมการที่1ลบสมการที่3ครับ ฝั่งซ้ายมันจะเป็น x กำลังสองลบ y กำลังสองนะการ์ตูน ส่วนฝั่งขวาครับ เล็งดีๆการ์ตูน ตรงนี้ ตัวที่ลบกันหายไปจะเป็น ed กำลังสองใช่ไหมการ์ตูน ถูกไหมคะ ใช่ไหมนี่ ทันไหม แล้วฝั่งขวาตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากับ
ใช่ค่ะ
bd ยกกำลังสอง ลบ cd ยกกำลังสอง ใครไม่ทันบอกพี่ได้ นะครับ ตรงนี้พี่ตั้งชื่อเป็นสมการที่5ทันเนาะ แสดงว่าตรงนี้ครับ ในตอนนี้ของเราอะเราต้องการ หาค่า bd กำลังสองลบ cd กำลังสองเนาะ ซึ่งสมการที่มันเหลือครับ มันก็คือสมการที่4กับสมการที่2จริงๆก็ได้แล้วไหมน้องดูสิ ฝั่งขวาตรงนี้ bd กำลังสอง ตรงนี้ cd กำลังสอง ถ้าเอาสมการที่2ตั้ง ลบด้วยสมการที่4มันจะเกิดเป็น bd กำลังสองลบ cd กำลังสองพอดีเลย นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องจับลงมาเขียนเลยมึงนะครับ น้องจะกลายเป็น2ลบ4นะครับ ฝั่งซ้ายเด็กๆ10รูท2ยกกำลังสองจะกลายเป็น200เด็กๆบางคนถามว่าทำไมนะครับ พี่ตอบเลยว่าพี่ฉลาดนะ พี่เลยตอบได้เร็วนะครับ เราเล่นจริงๆมันยกกำลังสองปกตินะน้อง ลบกับ12กำลังสองเป็น144ครับ มีค่าเท่ากับฝั่งขวาน้อง ตรงนี้ชึบชึบ AD มันจะลบกันไปนะ ส่วนฝั่งขวาครับมันจะเหลือเท่ากับ BD ยกกำลังสองลบ CD ยกกำลังสองอ่ะโอเคนะครับ มีคนมาเพิ่มนะ ผมอีกมานะ ฝั่งซ้ายครับ200ลบ44มันจะเป็นเท่าไหร่ครับ มันจะกลายเป็น56ชึบ มีค่าเท่ากับ BD ยกกำลังสองลบ CD ยกกำลังสอง ทีนี้พอน้องได้ตรงนี้แล้วพี่ตั้งเป็นสมการที่6นะครับ พี่ก็เขียนว่านำสมการที่6นะครับ ไปแทนในสมการที่5ถูกไหม ใช่ป่ะ เอาไปแทนในตรงนี้นะครับ สุดท้ายครับ เราก็จะได้ว่า x กำลังสอง ลบ y กำลังสองครับ มีค่าเท่ากับ56แค่นั้นเอง นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบเท่ากับ56ทันไหมโชค การ์ตูนเสี่ยวป้อครับ ทันไหม?